ครับ วันนี้เราจะมาศึกษาอักขระต๋ามวรรคต่อนะครับ มาได้ไปสี่วรรคแล้วนะครับ วันนี้ก็วรรคตี้ 5 นะครับ วรรคสุดท้ายแล้วนะครับ วรรคแรกก็คือวรรคกะนะครับ มาวรรคกะ วรรคจะนะ วรรคตี้ 2 นะครับ วรรคจะนะครับ วรรคตี้ 3 ก็วรรคละตะนะครับ วรรคตี้ 4 ก็คือวรรคตะนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป๋นวรรคปะนะครับ ปะนะครับ ท่านคงจะสงสัยนะครับ เว้ย ตั๋วนี้มันตั๋วบะเนี่ยนะครับ ในภาษาล้านนาดั้งเดิมมันตั๋วนี้แหละครับ ตั๋วปะนะครับ ปะป้อมนะครับ มันเป๋นปะป้อม เปิ้นฮ้องว่าปะป้อมนะครับ แล้วก็มาปรับเป๋นตั๋วบะทีหลังนะครับ ก็ใจ๊ร่วมกั๋นนะ ตั๋วบะกับตั๋วปะป้อมนะครับ คือปะป้อมนะครับ ตั๋วนี้ก็คือปะหางยาวนะครับ ตั๋วนี้ปะหางยาวก็มาสร้างทีหลังนะครับ ก็แรกเริ่มเดิมทีตั๋วนี้ก็คือตั๋วบะนะครับ บะ ผะนะครับ ตั๋วผะนะครับ ตั๋วนี้นะครับ บะ ผะ ปะนะครับ ปะ ผะนะครับ โทษทีนะ ปะ ผะ ปะนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วปะนะครับ ปะ ผะนะครับ ผะมะนะครับ นะครับ ในวรรคนี้ก็มีเต้าเอี้ยนะครับ มาหมดแล้วครับ ตังห้าวรรคนะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าปะนะครับ ใจ๊ตั๋ว ตั๋วนี้บางครั้งก็เอาตั๋วบอใบไม้นะครับ มาเขียนก็ปริวรรตแบบสองนะครับ มันก็ย่อมได้นะครับ ตั๋วนี้นะก็คือตั๋วปะนะครับ มาเอาตั๋ว ยืมตั๋วปอปานะครับ มาเป๋นตั๋วปะนะครับ อ่านว่าปะนะครับ อ่านว่าปะอย่างนี้นะครับ อ่านว่าปะนะครับ ก็คือตั๋วนี้มันเป๋นปะป้อมนะครับ ปะป้อมนะครับ โปรดเข้าใจ๋ไว้ตวยนะครับ ตั๋วนี้ยืมตั๋วผอผึ้งนะครับ มาปรับเทียบนะครับ เป๋นตั๋วผะนี่นะครับ อ่านว่าผะนะครับ อ่านว่าผะนะครับ ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วปะนะครับ ยืมตั๋วพอพานนะครับ เปิ้นมาปรับเทียบมาเป๋นตั๋วปะนี่นะครับ อ่านว่าปะนะครับ อ่านว่าปะนะครับ อย่าไปเข้าใจ๋ผิดว่าเป๋นตั๋วพะนะครับ มา เฮายังมาเขียนตั๋วพออยู่เลย เฮาก็เขียนใจ๊ตั๋วนี้ ตั๋วนี้มันใจ้นะครับ บ่ใจ้นะครับ บ่ใจ้ ตั๋วพะตี้แท้จริง ตั๋วพอพานตี้แท้จริงคือตั๋วนี้นะครับ ตั๋วเนี้ยออกเสียงพอตี้แท้จริงนะครับ มายืมตั๋วพอพานนะ พอสำเภานะครับ โทษทีฮะ มาเป๋นตั๋วนี้นะครับ อ่านว่าพระนะครับ พระ อ่านว่าพระนะครับ ตั๋วตี้ห้าก็คือตั๋วมะนะครับ ยืมตั๋วมอม้านะครับ มาปรับเทียบนะครับ อ่านว่ามะนะครับ มา หันก่อครับ สองตั๋วหน้านี่เป๋นอักษรสูงนะครับ ปะ พะนะครับ สามตั๋วหลังก็ ปะ พะ มะนะครับ ก็เป๋นเสียงตรีเนี่ยคืออักษรต่ำนะครับ อักษรต่ำนะครับ เฮามาดูละโฮงเลยนะครับ ก๋านใส่ละโฮงตั๋วแรกนี่นะครับ ก็คือเมื่อใส่ละโฮงตั๋วปะเข้าไปนะครับ อย่างอี้นะครับ ก็อ่านเป๋นตั๋วพอนะครับ อ่านเป๋นตั๋วพอนะครับ ตั๋วพะนะครับ อ่านเป๋นตั๋วพะนะครับ อย่างอี้นะครับ จะเขียนตั๋วปะป้อมหรือปะหางยาวก็เหมือนกั๋นนะครับ พะนะครับ พะ พะ ผญา ผญานะครับ ผญา ปัญญานะครับ ผญา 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 ปัญญานะครับ มีหลายตั๋วนะครับ มีเยอะแยะนะครับ ตั๋วนี้นะฮะ มีเยอะแยะนะครับ ออกจากนี่มีเยอะแยะนะครับ ปะชัน ปะจันนะครับ พระจันทร์ ก็อ่านเป๋นพระนะครับ บ่ใจ้ประ นี่บ่ใจ้นะครับ ถ้าประนี่มันอ่านออกไปตาง มันก็จะต้องออกไปตางสันสกฤตปู้นนะครับ อันนี้เอาบาลีนะครับ บาลี ตั๋วต่อไปนะครับ ตั๋วต่อไปก็คือตั๋วปะนะครับ ตั๋วปะนะครับ ตั๋วปะใส่ละโฮงเข้าไปนะครับ ตั๋วปะเนี่ยนะครับ เมื่อใส่ละโฮงไปแล้วอ่านเป๋นตั๋วพอ ตั๋วต่อไปก็คือตั๋วพะเนี่ยนะครับ อ่านเป๋นพระนะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าพระนะครับ เนี่ยพระนะครับ พระเจ้า พระอะหยังอ่านเป๋นพระแล้วนะครับ ตั๋วเนี่ย ตั๋วนี้มันจะมีหลายกำนะครับ ตั๋วปะละโฮงเนี่ยนะครับ ปะละโฮงเนี่ยครับ อ่านว่าพานะครับ เต้ากับตั๋วนี้นะครับ พา มีเยอะแยะนะครับ ตั๋วปะละโฮงเนี่ยนะครับ มีเยอะแยะนะครับ ลองไปดูนะครับ อันนี้อ่านว่าพะนะครับ อันนี้อ่านว่าพานะ นะครับ ละโฮง ตังนี้บ่มีละโฮงนะครับ มีสองตั๋วนี่นะครับ ละโฮงนะครับ ตั๋วมะนะครับ ทีนี้เฮามาดูตั๋วกำซ้อนเนี่ยนะครับ กำซ้อน กำซ้อนนะครับ ตั๋วปะ ปะปะ มันซ้อนกั๋นนี่ มันปะปะนะครับ มันต้องเป๋นหางตั๋วนะครับ กำนี้อย่างเช่นนะครับ มีเยอะแยะนะครับ อุบนะครับ อุบ อุปถัมภ์ อุปถัมภ์ เขียนเป๋นบาลี เฮาก็บ่ต้องใส่ไม้ซัดแล้วนะครับ อุปถัมภ์ เฮาจะหันอันนี้ตวยนะครับ มันซ้อนกั๋นนะครับ เห็นไหมครับ ใส่นี่ก่อนฮะ อุปถัมภ์ อุปถัมภ์ เห็นไหม ถัมภ์ ถัมภ์ตั๋วนี้บ่ต้องใส่ไม้ซัดนะครับ มันก็ถัมภ์แล้วนะครับ เห็นไหม ตั๋วมะนะครับ ซ้อนตั๋วพะนะครับ เห็นไหม ตั๋วมะซ้อนตั๋วพะนะ อุปถัมภ์ ตั๋วปะนะครับ ซ้อนกับตั๋วพะนะครับ ตั๋วนี้อย่างเช่นอะหยัง บุปผา เห็นไหม บุปผา บุปผา เห็นไหมฮะ ตั๋วปะนะครับ ซ้อนตั๋วพะนี่มันมีตั๋วหยังฮะ เอ๊ะ นึกบ่ออกแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตั๋วปะ ตั๋วปะซ้อนตั๋วพะนี่ อันนี้นึกบ่ออก นึกบ่ออกครับ ลองไปหาแล้ว มันอาจจะมีอยู่นะครับ กำนี้อาจจะมีอยู่ แต่บ่ ลองไปผ่อนะครับ เอานี่ตั๋วตี้ห้านะครับ ตั๋วตี้ห้า มันมีปะปะนะครับ ปะปะ เอาปะปะนะครับ ปะปะ ปะปะมันก็เป๋นนี่แหละครับ ตั๋วอี้เป๋นนี่ได้อะ สัปปะ สัพพะ สัปปะ หันก่อฮะ สัปปะ สัพพะ ตั๋วปะปะนะครับ ซ้อนกั๋น สัปปะ หรือสัพพะนะครับ มันเป๋นตั๋วปะ มันก็อ่านว่าสัปปะนะครับ แต่เมื่อเขียนเอาตั๋วพอพานมาปริวรรตเป๋นแบบสองเรื่อย มันคนก็เข้าใจ๋ผิดก็อ่านสัพพะ สัปปะ สัพพะ มันปนกั๋นนะ เอา โอเค อย่างใดก็ได้ เอาทีนี้ตั๋วตี้ห้านะซ้อนนะครับ มาซ้อน มาซ้อนตั๋วมะนะครับ ตั๋วมะ มาขึ้นซ้อนตั๋ว เอ๊ะ ตั๋วบะนี่บ่เกยหันนะครับ เอ๊ะ บ่เกยหัน บ่เกยหัน ซ้อนตั๋วปะนะครับ มาซ้อนตั๋วปะ ขึ้นคีย์ตั๋วปะเนี่ย ซ้อนนะ เป๋นหางอย่างอี้ อย่างอี้มีนะครับ มี อย่างอี้มีนะ อย่างอี้นะ พิมพ์นะครับ ปิมหรือพิมพ์นะครับ ปิม ปิมกับพิมพ์นั่นนะ อันเดียวกั๋นนะครับ พิมพ์ ปิม บ่าเดี่ยวมันเป๋นพิมพ์ไปหมดแล้วครับ มันน่าจะออกว่าปิมนะครับ มันเพราะว่ามันเป๋นตั๋วปะนะครับ สัม สัมมา สัม พุทธะ มันเปิ้นเขียนอย่างนี้นะ พุทธะหรือพุทธะเนี่ยนะ สัมมาสัมพุทธะ หันก่อ เขียนอย่างอี้นะ พุทธนะ หันก่อ หันก่อ ปกติแล้วพุทธมันจะต้องเขียนเอาตั๋วอย่างอี้เนาะครับ แต่เมื่อ มะ เมื่อมัน ปะมันอยู่ ใก้มะเนี่ยนะครับ หันก่อ มันมีอิทธิพลนะครับ อิทธิพลก็คือปะมันจะต้องไปไล่ไป อยู่ตางลุ่มของมะนะครับ คือมะมันอยู่ข้างบนนะ มันซ้อนนะครับ หันก่อ หันก่อครับ ทีนี้ก็มะมะนะครับ อันนี้หันแล้วเนาะ อันนี้มะซ้อนพะตั๋วนี้นะ หันก่อ หันก่อ มันก็ฮู้แล้ว การันต์นี่ เอาแถมตั๋วนะครับ กุม กุมภา หันก่อ มะ มะซ้อนพะนะครับ มา กุมภาพันธ์นะครับ พันธ์ หันก่อ กุมภา กุมภาพันธ์นะครับ มา พันธ์ กุมภาพันธ์นะครับ มา กุมภาพันธ์ ทีนี้มะมะนะครับ มะ มะมะ มะซ้อนมะนะครับ วรรคนี้มีหลายนะครับ มะมะ อันนี้มะมะ หันก่อ ก๋ำ กัมมะนะครับ มา หันก่อ หันก่อ มะมะ ก็คงท่านก็ลองไปหาดูนะครับ อาจจะมีนักกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมหันมาก็มีเต้าเอี้ยนะครับ ลองไปดูนะครับ